รมช.เกษตร ลงพื้นที่อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เปิดโครงการเร่งรัดผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เปิดโครงการเร่งรัดผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว เพื่อควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่เสี่ยง พร้อมพบปะเกษตรกรเพื่อรับฟังปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 นายนเรศ ธำรงค์ทิพยคุณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ไปยังตลาดนาเจริญ ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เปิดโครงการเร่งรัดผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว เพื่อควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่เสี่ยง จังหวัดเชียงใหม่ ประจำปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจัดขึ้นภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างคณิวัฒน์วรขัตติยราชนารี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า กิจกรรมวันนี้กรมปศุสัตว์ มาออกหน่วยเปิดให้บริการประชาชนนำสุนัขและแมวมาทำหมัน เพื่อควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่เสี่ยง และเป็นการจำกัดจำนวนประชากรของสุนัขและแมว ซึ่งโครงการนี้ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี จากพี่น้องประชาชนโดยในช่วงเช้าของวันนี้ มีพี่น้องประชาชนพาสัตว์เลี้ยงมาลงทะเบียนทำหมันแล้วกว่า 250 ตัว จากที่มีการตั้งเป้าไว้ 1,000 ตัว นอกจากนี้ภายในงานมีการจัดนิทรรศการ การออกบูธให้ความรู้จากหน่วยงานต่างๆในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การแจกต้นไม้ไข่ไก่และกิจกรรมอื่นๆ ให้ประชาชนได้มาใช้บริการด้วย การลงพื้นที่ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในครั้งนี้ ยังได้พบปะเกษตรกรและรับฟังปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ และยังมีกำหนดการเดินทางไปมอบกรรมสิทธิ์ธนาคารโคกระบือจากกรมปศุสัตว์ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มจำนวน 3 ราย มอบพันธุ์ไก่พื้นเมืองประดู่หางดำจำนวน 200 ตัวให้กับเกษตรกรชาวอำเภอแม่วาง มอบไข่ไก่และนม UHT ให้กับ 3 โรงเรียนในพื้นที่อำเภอดอยหล่อ อำเภอจอมทอง และอำเภอแม่วาง มอบพันธุ์ปลาจำนวน 30,000 ตัวให้กับเกษตรกร มอบปัจจัยการผลิตทางการเกษตรให้กับเกษตรกร มอบเงินอุดหนุนอุปกรณ์การตลาดและสิ่งก่อสร้าง มอบเงินช่วยเหลือชดเชยทรัพย์สินของสหกรณ์ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย 2567 และ 2568 และอื่นๆอีกหลายรายการ ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน